I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สื่อชื่อดังตีข่าวนะครับว่าลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดยังหมายตาคิลิยันเอ็มบัปเป้ ราชันหงส์หมายตา สื่อในฝรั่งเศสนะครับรายงานมาว่าลิเวอร์พูลของพวกเราและเรอัลมาดริดยังคงจับตาสถานการณ์ของคิลิยันเอ็มบัปเป้หัวหอกของปารีสแซงต์แชร์แมงมาเสริมกลางนะครับหลังจากนักเตะแสดงจุดยืนชัดเจนเรื่องการโบกมือลาเปเชในซัมเมอร์หน้า หงส์แดงลิเวอร์พูลและราชันชุดขาวเรอัลมาดริดก็ยังหมายตาอย่างได้ตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าฟอร์มฮอตของปารีสแซงต์แชร์แมงมหาอำนาจแห่งศึกลูกหนังลีกเอิงฝรั่งเศสไปเสริมทัพจากการเปิดเผยของเลเก็บสื่อชั้นนำในเมืองน้ำหอม เอ็มบัปเป้เหลือสัญญากับเปเชแค่ปีเดียวเท่านั้นเมื่อจบฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด และนักเตะตกเป็นข่าวมาตลอดว่าได้เข้าไปพูดคุยกับบอร์ดบริหารของต้นสังกัดเพื่อยืนยันเรื่องความต้องการที่เขาอยากย้ายออกจากถิ่นปลั๊กเดอะแฟรงค์ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ด้วยเหตุผลนี้นะทำให้มีหลายสโมสรชั้นนำจับตาสถานการณ์ของนักเตะอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลที่น่าจะเป็นแค่สองสโมสรที่เอ็มบัปเป้ให้ความสนใจและอยากย้ายไปร่วมทีมด้วยอย่างไรก็ตามดูเหมือนหงส์แดงจะมีภาษีดีกว่าเมื่อดาวยิงเลือดเฟรนช์แมนออกมาเปรยว่าอยากร่วมงานกับเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันพร้อมยกย่องว่าลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่น่าอัศจรรย์กระนั้นราชันชุดขาวก็เปรียบเสมือนสโมสรในฝันของเอ็มบัปเป้เพราะนักเตะยอมรับว่าหากได้ย้ายไปเล่นในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวก็เหมือนกับฝันที่เป็นจริงและในชีวิตพ่อค้าแข้งอาชีพย่อมอยากจะมีโอกาสสวมชุดราชันชุดขาวนะฮะโอ้โห แน่นอนนะครับเมื่อจบฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะคิลิยันเอ็มบัปเป้นะฮะต้องการที่จะหาความท้าทายใหม่ๆนะครับหรือว่าต้องการสโมสรใหม่ต้องมาติดตามชมกันนะครับว่าเขาจะย้ายไปสู่สโมสรไหนนะครับส่วนลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยก็อยากได้นะครับแต่ค่าตัวเป็นปัญหานะฮะก็ทีมของพวกเรานะครับทีมลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่นักเตะอยากมาอยู่ด้วยก็เพราะโค้ชคนเดียวเลยนะครับนั่นก็คือเจอร์เก้นคล็อปนะฮะสุดยอดจริงๆ คิดมาอย่างดีเจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยสาเหตุส่งเตโกอาคันตราลงเล่นตอนเริ่มครึ่งหลังสาเหตุเรียบใช้งานเจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลครับระบุที่ตนเรียบใช้งานเตโกอาคันตราทันทีที่เริ่มต้นครึ่งหลังในเกมพบกับเชลซีเป็นเพราะหวังใช้ประโยชน์จากการที่ตอนนั้นอีกฝ่ายเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนและจากการที่เตโกเป็นคนที่บัญชาเกมได้ดีพร้อมกับบอกว่าเตโกไม่มีปัญหาเรื่องความฟิตแม้แต่นิดเดียว เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวว่าสาเหตุที่ส่งติอาโก้ อัลคันทรากองกลางคนใหม่ลงเล่นในทันทีที่เริ่มครึ่งหลังของเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่บุกไปชนะเชลซีได้สองประตูต่อศูนย์ถึงสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาเป็นเพราะติอาโก้สามารถคุมจังหวะการเล่นได้ดีจนจะเป็นประโยชน์ให้กับทีมอย่างมากในสถานการณ์ตอนนั้นที่หงส์แดงมีผู้เล่นเยอะกว่า ตอนแรกติอาโก้ออกสตาร์ทด้วยการเป็นตัวสำรองแต่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกเจ้าถิ่นต้องเหลือผู้เล่นสิบคนจากการที่เอนเรสคริสเตนเซนโดนใบแดงไล่ออกจากสนามซึ่งเจอร์เก้นคล็อปก็ตัดสินใจเปลี่ยนติอาโก้ลงไปเล่นแทนจอร์แดนแฮนเดอร์สันในช่วงพักครึ่งทันที ซึ่งอดีตนักเตะบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจมากๆเจอร์เก้นคล็อปให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี Sport สื่อกีฬาชั้นนำของเมืองผู้ดีไว้ว่า เราตัดสินใจส่งติอาโก้ลงไปตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเพราะณตอนนั้นสถานการณ์มันเป็น สิบเอ็ดต่อสิบ และนักเตะแบบเขาน่าจะสามารถบงการจังหวะการเล่นได้ดีมากๆมันเป็นการเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบสำหรับเขาและคนอื่นๆภายในทีมก็ช่วยเขาได้เป็นอย่างดีหลังจากนั้นกุนซือชาวเยอรมันก็เผยกับ Sky Sports เพิ่มเติมเลยครับว่ามันเป็นจังหวะเวลาที่ยอดเยี่ยมก่อนหน้านี้เขาก็ไปเล่นกับทีมชาติสเปนรวมถึงเคยซ้อมกับบาเยิร์นมิวนิกมาก่อนแล้วดังนั้นเขาเลยฟิตดีร่างกายของเขาไม่ใช่ปัญหาเลย เขาต้องทำความคุ้นเคยกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ๆสักหน่อยนะครับ แต่พอพวกเขาเชลซีเหลือผู้เล่นน้อยกว่าหนึ่งคนแล้วนะครับและนี่คือเกมที่สมบูรณ์แบบสำหรับเขาผมชอบเกมการเล่นของเขามากๆเขาอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างกับการเล่นเกมรับแต่ในแง่ของเกมรุกนั้นเขามักจะทำได้ดีแบบนี้เวลาที่ได้ครอบครองบอลเขาอยากผ่านบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมอยู่เสมอนะฮะโอ้โห ใครเอ่ยเจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยกรณีตำหนิสมาชิกในซุ้มมานั่งสำรองตำหนิใครเจอร์เก้นคล็อปนะฮะกุนซือลิเวอร์พูลเปิดเผยแล้วเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ตนมีภาพกำลังตำหนิใครบางคนที่ซุ้มมานั่งสำรองหลังเกิดเหตุที่เอนเรสคริสเตนเซนโดนไล่ออกจากสนามในช่วงท้ายครึ่งแรกยืนยันได้เคลียร์เรื่องนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและคนที่กระทำเรื่องนี้ไม่เหมาะสมก็เข้าใจแล้ว เจอร์เก้นคล็อปนะผู้จัดการทีมชาวเยอรมันลิเวอร์พูลออกโรงเคลียร์ทุกชัดประเด็นเกี่ยวกับกรณีที่ตนตำหนิสมาชิก ที่นั่งอยู่ในซุ้มมานั่งสำรองหลังมีการแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมในแมตช์ที่หงส์แดงบุกชนะเชลซี สองศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแมตช์นี้ค่อนข้างสูสีมากๆนะฮะแม้แชมป์เก่าจะครองเกมได้เหนือกว่าอย่างไรก็ตามจุดเปลี่ยนสำคัญก็เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่นาทีก่อนจะหมดครึ่งแรกเมื่อเอนเดรส คริสเตนเซนเซนเตอร์แบ็กชาวเดนมาร์กนะครับเจตนาดึงซาดิโอ มาเน่ที่กำลังหลุดเข้าไปดวลกับเกปาอาริซาบาลกาในทวารเจ้าบ้านทำให้พอลเทียนสนีกรรมการเป่าเป็นลูกฟาวล์โดยณตอนแรกนักเตะโดนใบเหลืองเท่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อมีการเช็ค วี อาร์ อย่างละเอียดแล้วเทนนี่ก็ตัดสินใจเปลี่ยนคำตัดสินโดยแจกใบแดงแทนทำให้ตัวน้ำเงินครามเชลซีต้องมีผู้เล่นเหลือเพียงแค่สิบคนก่อนพักครึ่งที่สำคัญในจังหวะนั้นเองมีสมาชิกในทัพเดอะเรสบางคนที่นั่งอยู่ในซุ้มนั่งสำรองนะครับแสดงอาการดีใจจนออกนอกหน้าทั้งปรบมือและส่งเสียงเฮ จากนั้นเจอร์เก้นคล็อปนะฮะที่ยืนอยู่บริเวณเส้นข้างสนามหันกลับไปพร้อมกับแสดงอาการไม่พอใจที่เห็นสมาชิกภายในทีมมีพฤติกรรมในเชิงที่สะใจที่เห็นคู่แข่งโดนลงโทษและก็ได้พูดกล่าวตักเตือนไปว่าเฮ้ยนายเป็นบ้าอะไรกันเราไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนั้นโอเคไหมสำหรับในกรณีนี้นะฮะนายใหญ่เลือดดอยส์ก็ได้ออกมาเคลียร์ชัดเจนว่าตนไม่ได้ตำหนิลูกทีมแต่เป็นทีมงานสตาฟโค้ชบางคนที่แสดงพฤติกรรมดังกล่าว กระนั้นก็ไม่พอให้รายละเอียดไปมากกว่านี้นะครับกรณีนั้นก็ไม่ใช่หนึ่งในนักเตะตัวสำรองของผมนะฮะแต่เป็นสมาชิกในทีมงานคนหนึ่งผมก็ได้บอกเขาไปแล้วว่าผมคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้และเขาก็เข้าใจดีแต่ในช่วงเวลาแบบนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากจะเห็นนะฮะโอ้โห เป็นยอดมหาบุรุษจริงๆนะครับสำหรับบอสของพวกเรานะฮะโอ้โห ทำลายสถิติลิเวอร์พูลเปิดเผยยอดขายชุดแข่งในซีซั่นใหม่ถล่มทลาย ทุบสถิติยอดขาย อะไรก็ดีไปหมดนะครับณตอนนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าชุดแข่งขันของทีมในซีซั่นใหม่เมื่อต้นซีซั่นที่ผ่านมามียอดขายทุบสถิติสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับทีมแชมป์เก่าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยผ่านเว็บไซต์ของสโมสรว่ายอดขายชุดแข่งของพวกเขานั้นช่วงเริ่มต้นฤดูกาลทำลายสถิติยอดขายของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมามีเพียงแต่ชุดเหย้าและชุดเยือนในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ของลิเวอร์พูลที่มียอดขายดีนับตั้งแต่เปิดตัวในเดือนสิงหาคมหากยังรวมไปถึงชุดแข่งขันที่สามซึ่งเพิ่งเปิดตัวในการขายทั่วไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มียอดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในร้านค้าออนไลน์เมื่อเปรียบเทียบกับชุดก่อนหน้านี้นะฮะ โดยไมค์ค็อกซ์นะรองประธานอาวุโสฝ่ายขายสินค้าของสโมสรกล่าวว่าเราได้เห็นยอดขายชุดที่ทำลายสถิติอีกครั้งเมื่อเราเริ่มฤดูกาลใหม่สูงกว่ายอดขายที่เราเห็นในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จสูงสุดเมื่อปีที่แล้วสิ่งนี้เกินความคาดหวังสูงของเราและแสดงเห็นว่าการสนับสนุนของเราเติบโตขึ้นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราประสบความสำเร็จในสนามอย่างต่อเนื่องแน่นอนว่าความต้องการอย่างมหาศาลนี้ทำให้เกิดความยุ่งยากในการดำเนินงานบางอย่างสำหรับเราเนื่องจากเรายังคงดำเนินงานภายใต้เงื่อนไขของโควิด สิบเก้า ทำให้ชุดเหย้าบางไซส์ของเราขาดตลาดอย่างไรก็ตามเรากำลังทำงานกันอย่างใกล้ชิดกับไนกี้ในเรื่องนี้และคาดการณ์กันว่าน่าจะได้รับสินค้าใหม่ในเดือนตุลาเราขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราสำหรับการสนับสนุนและรอคอยชุดด้วยความอดทน คริสตัลพาเลซยื่นอย่างเป็นทางการแล้วทาบเรียนสปูเซอร์จากลิเวอร์พูล พาเลซยื่นซื้อแล้ว ปราสาทเรือนแก้วนะครับคริสตัลพาเลซยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับแชมป์เก่าลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการดึงตัวเรียนสปูเซอร์กองหน้าดาวรุ่งของทีมเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บในแดนหน้าสู้ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซตกเป็นข่าวยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทีมหงส์แดงทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเพื่อขอซื้อตัวลีอันบรูสเตอร์กองหน้าดาวรุ่งของทีมในราคา สิบเก้า ล้านปอนด์ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบสอง ล้านบาทบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขอีก หก ล้านปอนด์ประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทตามการรายงานของ Sky Sports เมื่อวันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งใช้เงินในการดึงตัวเตโกอาคันตรามาจากไบเยิร์นมิวนิกมูลค่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ และดึงดิโก้โจต้าจากวูล์ฟแฮมป์ตัน สี่สิบห้า ล้านปอนด์นอกจากนี้ในส่วนของรายละเอียดของสัญญาก็มีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลจะได้ใส่เงื่อนไขที่สามารถซื้อกลับมาได้ในราคา สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ได้ในอนาคต โดยสกายสปอร์ตรายงานว่าลีอันบรูสเตอร์ก็พร้อมที่จะลาถิ่นแอนฟิลด์หลังอนาคตไม่ชัดเจนว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมซีซั่นนี้ของเจอร์เก้นคล็อปหรือไม่ขณะที่ทางสโมสรเองก็อยากจะหารายได้เข้ามาสู่สโมสรเพื่อทดแทนการจ่ายซื้อสองผู้เล่นใหม่เข้ามาสู่ทีมโดยก่อนหน้านี้รอยฮอดจ์สันมุ่งมั่นที่จะดึงตัวรีอันบรูสเตอร์เข้าสู่ทีมเนื่องจากเคยเห็นความสามารถตั้งแต่สมัยที่เจ้าตัวเป็นผู้จัดการทีมที่แอนฟิลด์และเด็กคนนี้ก็อยู่ในอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูล ลีอันบรูสเตอร์ทำงานยอดเยี่ยมยิงได้สิบประตูจาก ยี่สิบ เกมในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาขณะที่ถูกยืมตัวมาอยู่กับสปอนซีซิตี้และยิงประตูกับลิเวอร์พูลในเกมอุ่นเครื่องที่พบกับเรดบูลซัลซ์บวกในเกมปรีซีซั่นอีกด้วยนะฮะโอ้โห ถ้าขายจริงๆก็ขอให้โชคดีนะฮะสำหรับเจ้าหนูรีอันบรูสเตอร์นะครับแต่ลิเวอร์พูลของพวกเราก็ใส่ในเงื่อนไขไปด้วยนะครับว่าสามารถซื้อตัวกลับมาได้ในราคา สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์นะฮะ สื่อเปิดเผยติอาโก้ปัดจอยเชลซีก่อนลงเอยกับหงส์แดง เดียลังตินครับสื่อวงในระบุว่าเชลซีทีมเงินถังในศึกพรีเมียร์อังกฤษ ถูกติอาโก้ อัลคันตาราปฏิเสธข้อเสนอการที่กองกลางทีมชาติสเปนจะตกลงปลงใจย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูล เชลซีได้ติดต่อไปทางไบเยิร์นมิวนิกเพื่อสอบถามสถานการณ์ของติอาโก้ อัลคันตาราในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปติดต่อไป อย่างไรก็ตามสิงห์บลูก็ไม่ได้ยื่นข้อเสนอแข่งกับลิเวอร์พูลเพราะพวกเขาถูกติอาโก้ปัดข้อเสนอยื่นมานะครับเนื่องจากเรื่องของแพ็กเกจที่เสนอให้กับดาวเตะทีมชาติสเปนไม่โดนใจ รายงานนี้อ้างว่าอาร์เซนอลนะฮะก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ทาบทามไปแต่ก็โดนติอาโก้ปฏิเสธทันควันเช่นเดียวกันโดยตัวเขาเองมีความปรารถนาแรงกล้าที่จะมาร่วมงานกับเจอร์เก้นคล็อปที่หงส์แดงลิเวอร์พูลนะฮะโอ้โห จริงใจสุดๆนะครับติอาโก้ สื่อเปิดเผยหงส์แดงไม่มีแผนขายดิออกเล็กเชมเบอร์เลนออกจากทีม หงส์แดงลิเวอร์พูลครับจะไม่ขายอเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลนออกจากทีมแน่นอนตามการรายงานจากเดมิลเลอร์ เดออกมีข่าวว่าเป็นเป้าหมายของวูล์ฟแฮมป์ตันทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกหลังลิเวอร์พูลคว้ากองกลางรายใหม่มาเสริมทัพทั้งติอาโก้ อัลคันตาราและเดโกโจตาที่สามารถเล่นในบทบาทเดียวกับแข้งจอมยิงไกลได้นะครับอย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดจากเมืองผู้ดีระบุว่าเจอร์เก้นคล็อปก็ไม่มีทางปล่อยอเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลนออกจากทีมแน่เพราะเขาชื่นชอบสไตล์การเล่นของดาวเตะที่ทำไปปราบประตูในทุกรายการให้กับลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลก่อน โดยดิออกเล็กเชมเบอร์เลนครับนอกจากจะเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางแล้วยังสามารถเล่นไปเป็นปีกหรือวิงแบ็กก็ได้อีกด้วยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับซึ่งมีข่าวเยอะสักนิดหนึ่งนะฮะยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแฟนๆจะไม่พลาดในการเสนอข่าวสารลิเวอร์พูลแบบเต็มอิ่มเลยนะครับมีอะไรนำเสนอหมดนะฮะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
And tear me apart. Your story.